โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับผมโอเคก็มาเปลี่ยนแนวเกมกันอีกแล้วนะครับผมก็ถ้าใครที่ดูทางบิริบิรินะครับผมตรงนี้ก็จะได้ว่าได้รับชมเป็นคลิปแรกนะครับส่วนใครที่รับชมผ่านคลิป YouTube ก็จะรู้ว่าผมเนี่ยค่อนข้างเล่นหลายๆเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมาอยู่ในเกม PUBG Mobile กันนะครับผมใครเชิญมาเนี่ย โอเค ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ย PUBG Mobile ได้ X กับ Dragon Ball นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้นะแต่ผมเนี่ยไปเลื่อนเจอมาแล้วเอ้ย X กับ Dragon Ball เลยเหรอน่าสนใจตั้งที่ผมเนี่ยเป็นแฟน Dragon Ball นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย Dragon Ball เนี่ยก็เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าค่อนข้างดังระดับโลกมากๆนะครับผมซึ่งมา X กับ PUBG Mobile ซึ่งเป็นเกม Battle Royale ที่เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยบอกเลยว่าค่อนข้าง น่าสนุกดึงดูดใจสุดๆเลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมทาง PUBG เนี่ยยังมีกิจกรรมใหม่ๆเยอะแยะด้วยที่ผมไปดูมาโอ้โหแจกเยอะจริงทาง PUBG ซึ่งผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้ากิจกรรมตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมซึ่ง กิจกรรมนะครับผมของ PUBG Mobile ตอนนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้ด้วยนะครับผมก็รางวัลของกิจกรรมเนี่ยมีลุ้นรับโทรศัพท์ Samsung ด้วยนะครับผมแล้วก็ไอเทม Limited Edition ในเกม PUBG เยอะแยะมากมายแถมยังมีคีย์บอร์ด gaming ด้วยโหแจกเยอะจริง และ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมและของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะบอกเลยว่าสายของฟรีนี่อย่าพลาด ซึ่งทาง PUBG นะครับผมที่ X กับ Dragon Ball นี่บอกเลยว่าค่อนข้างอลังการนะดูนะมีกิจกรรมในเกมอีกมากมายด้วยตอนนี้นะก็นะครับมีกิจกรรมนะครับท้าเรียกว่าเป็นการท้าศึกจิงเจ้ายุทธภพนะ ก็เรียกว่าให้ทำการเก็บแต้มนะครับเก็บเหรียญนะเพื่อมาแลกชุดนะครับผมก็เป็นชุดผู้เฒ่าเต่านะ เอาเรื่อง แล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะเป็นโหมดที่ผมยังไม่เคยเล่นนะเป็นโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมด Super Dragon Ball นะครับผมหรือ ผมไม่รู้ว่าเป็นโหมดอะไรนะผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมก็วันนี้มาลองเล่นไปด้วยกันเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกสำหรับ PUBG Mobile นะก็พูดตรงๆว่านี่ก็เป็นการเล่น ครั้งแรกๆของ PUBG Mobile ผมด้วยนะจริงผมก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้เลยนะครับแต่ว่าเรียกว่าผมไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะขนาดนั้นสำหรับเกมแนว Battle Royale นะครับผมจะเล่นเกมแนววางแผนมากกว่าแต่พอรู้ว่า X กับ Dragon Ball ก็ต้องโหลดมาเล่นใช่ไหมล่ะ ก็เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมก็ถูกเชิญให้เป็นผู้ร่วม partner ของเกม PUBG Mobile ของ Bilibili ด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมที่ PUBG จัดขึ้นเนี่ยจัดโดย Bilibili ที่เข้าร่วมด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างแบบเป็นกิจกรรมที่ใหญ่มากเลยนะครับผมมี Bilibili เป็นตัวกลางสำคัญด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมาเล่นโหมดใหม่กันเลยดีกว่านะผมก็ไม่เคยเล่นนะโหมดนี้นะก็ไม่รู้ว่าเป็นโหมดยังไงนะครับผม โอเค เริ่มจับคู่กันได้เลย แหมกำลังหาห้องอยู่ไหมตอนนี้กำลังหาทีมได้ไป 4/4 นะน่าจะเป็นทีม4เนาะ โอเค ก็ส่วนเรื่องเสียงนี่ผมอาจทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงจากผมใช่ไหมล่ะจากในเกมนี่แหละเพราะว่าผมไม่ค่อย ชอบเปิดเสียงในเกมเท่าไหร่นะครับผมเรียกว่าเป็นติดเป็นนิสัยมากกว่าตรงนี้ต้องขออภัยด้วยผมไม่ค่อยเปิดเสียงในเกมเท่าไหร่นะครับผมมันติดเป็นนิสัยแล้วอะนะครับผม โอเคเริ่มมาแล้ว มารอดูกันว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดยังไงโอ้ ซุนโกคู อันนี้ก็คืออ๋อโอเคโอเคโอ้ เฮ้ยออกไปก่อน เฮ้ย เท่เกิน แป๊บนึง อย่างนี้ มันต้องเปิดเสียงแล้ว มันต้องเปิดเสียงแล้ว เฮ้ยเปิดไม่ได้ เปิดเสียงแล้ว นี่ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง ไม่นะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ยินเสียงไม่เป็นไร แล้วมัน เล่นยังไงเนี่ยโหมดนี้ เลือกตัวละครเนี่ยมันมีตัวอะไรให้เลือกบ้าง โอ้เราต้องโซนโกคูสิครับ นี่มีโลโก้ PUBG X Dragon Ball Super ด้วยไทยเกิน เฮ้ย นี่มันแคปซูล Operation โคตรเท่ เฮ้ยมันก็เท่ไป โอ้ เลิกติดตามไปครับ นี่ โอ้มีโลโก้ด้วยนะ PUBG Mobile X Dragon Ball Super ภาคนี้บอกเลยผมโคตรชอบ เป็นภาคศึกประชันพลังนะ เฮ้ยมันคืออะไร อันนี้มันคืออะไร อันนี้พุ่ง เฮ้ยบินได้ มันโคตรเท่ แล้วลงไงอะโอเคลงงี้ อ่าฮะเก็บพลัง นี่ไงยิงพลังได้ เก็บลูกแก้วพลังไหมครับ เนี่ยเป็นยาครับผม เฮ้ยนี่มันอะไรอะ ผลึกวิญญาณคืออะไร คือมีในเรื่องด้วยเหรอ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน ไปเราอยากเจอคนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ นี่เป็นการแจ้งเตือนไปทักอะไรนักหนากำลังเล่นเกมอยู่ กำลังมัน ว่าแต่เราไม่เจอคนเลยพุ่ง โคตรเท่ ยิงพลัง เท่มากโหโคตรเท่เลย เท่จริง ที่โหมดนี่บอกเลยว่าแบบแฟนดราก้อนบอลบอกเลยว่าฟินฟินมาก เฮ้ยนี่อะไรอะยิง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 ลาด KO มีอะไรเก็บไหมเฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ยิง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 เฮ้ยเบจิต้าเบจิต้ามาเบจิต้า มาเบจิต้า พุ่งไปเฮ้ยมันคืออะไรนี่ พลังขึ้นเตาเหรอ พลังขึ้นเตาไม่ใช่นี่วะโอ้ยเกือบตายโอ้ยอะไร เฮ้ย ไม่ โหเมื่อกี้เกือบตายโอ้โหโอ้ไม่ ไม่นะ ไม่นะซุนโกคูตายไปแล้ว โอลิชีต เอาไงดี ออกเริ่มเกมใหม่ดีกว่าอย่างงี้ ไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่า เมื่อกี้เซิร์ฟโอ้โหเล่นไม่เป็น ผมยังเล่นไม่เป็นครับทุกคนต้องเข้าใจนะโหมดนี้ เกมนี้เราไปอยู่ในเกมใหม่กันแล้วนะ ก็เรียกว่าผมอยากฟังเสียงตัวละครนี่ก็เลยแบบ แม่ต้องเปิดเสียงกันหน่อย อะไรเนี่ย เจ็ดเค นี่ก็โคตรเท่ นี่ฟรีเซอร์ นี่ฟรีเซอร์เท่มาก ปกติจะมีเสียงพูดใช่ไหม แต่เหมือนว่าทรัพยากรผมยังโหลดไม่เสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ย่ำกำหม่อม นี่ ท่าโคตรเท่ฟรีเซอร์ต้องเล่นฟรีเซอร์แล้ว ซุนโกคูมันพาเราไม่ได้แชมป์มันต้องฟรีเซอร์ ไม่ ฟรีเซอร์เท่มากครับ ถ้ามีร่างโกลเด้นฟรีเซอร์จะเท่มากเพราะโกลเด้นฟรีเซอร์มันก็อยู่ในภาคซูเปอร์นะ ก็ถ้ามีน่าจะเท่หรือว่ามีวะ โดดไหนดี ไม่รู้แต่ปลดไว้ก่อนกระโดดเลยละกัน เกมเมื่อกี้เรายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยยังเล่นไม่เป็น แต่เกมนี้เราเป็นแล้ว มาดูกัน มันต้องมีชนะบ้างเลยนะ ไม่ว่าแต่ผมลงตรงไหนเนี่ย เฮ้ย สวย อะไรคืออะไร จู่ๆผมก็บินขึ้น เนี่ยผมลอยได้ ผมลอยได้ เว้ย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  ไม่รู้อะไร หาของหาน้ำยาก่อนนะเพื่อจะยิงพลัง เพื่อจะยิงพลังยิงพลังแล้วต้องมีของต้องมีน้ำยา เฮ้ยมันคืออะไรอัพเลเวลใช่ไหม นี่ชาร์จโอ้ชาร์จพลังโอ้ เทสัตว์ มีใครอยากจะชนกับเราเข้ามา มีใครอยากจะชนกับเราไหม จะมีใครสู้ไฟเซอร์ได้ไหมซุนโกคูอยู่ไหน มันคืออะไรเนี่ย ประตูมิติเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไร เฮ้ยวับ ไอ้เกตเหรอ ผมอยู่ที่ไหน ไม่รู้ที่เดิมหรือเปล่าไม่ใช่
I got supplies.
อากาศเซอร์ไพรส์ ไม่รู้ที่ไหนไม่สนใจเฮ้ยเกาะเกาะเกาะ เกาะ มันมีใครอยากเจอเราไหม ชาร์จนี่ up level แล้ว คนมันไปไหนหมด เฮ้ยมันคืออะไรนี้ไม่รู้ช่างมันไม่สนเก็บหมดตอนนี้ ไปครับมุ่งหน้าต่อไปครับ ยังไม่เจอศัตรูแล้วตอนนี้ หายไปไหนกัน พวกแกกลัวผมใช่ไหม กลัวผมกันใช่ไหม มันหายไปไหนกันหมด เฮ้ยอะไร ปีนได้ไหมปีนกลับได้ไหมไม่ได้ด้วยอะไรวะ ลาวา เฮ้ยผมเหยียบลาวาแล้วกรอรถว่ะ ไม่อยู่แล้วไปแล้ว รู้สึกว่าเมื่อกี้ประตูเกตจะอยู่ไหนแล้วนะ ไม่เป็นไรเราวิ่งได้มันมีรถได้ขับไหมหรือแบบมีแบบเมฆสีทองอะไรนี้ไหม อยากขี่เมฆสีทอง วิ่งหาเมฆสีทองอยู่ไหนเมฆสีทอง ปีนไม่ได้ไม่เท่ ลุงนี้เล่นซุนโกคูดีกว่า ไม่ได้ครับเราต้อง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ฟรีเซอร์ก็เท่เฮ้ยมันคืออะไร เฮ้ยทำอะไรกันอะไรกันยิงกันเองเหรออะไรอะยิงกันเองเนี่ยนะ อันนี้คืออะไรครับ โอ้ เฮ็ด โอ้มันให้บินได้ แล้วเนี่ย อ๋อปลาสโมก โอ้ เฮ้ยบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วเพื่อนบวกกันแล้วเพื่อนบวกกันแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ตายแล้วโอ้เพื่อนตึงเกิน ซุนโกคูสองคนเลยพวกนายเหี้ยฝาแฝด โกคูแบ็กปะเนี่ย เออเอาวะเอาวะมันยิงกันเองแล้ว ยิงกันเองแล้ว
Airdrop has 30 seconds to arrive.
ไม่รู้แล้ววงอยู่ไหนผมอยากรู้ว่าวงอยู่ไหนตอนนี้อยู่ในวงอย่าไปซีเรียส ใช่ไหมอย่าไปซีเรียส บิน โอ้ย มีเสียงตอนบินเหมือนในดราก้อนบอลเลยนะเรียกว่าเก็บรายละเอียดดีจัด เฮ้ย
Airdrop is approaching.
เฮ้ย ยี่โคตรเท่ เฮ้ย เท่สัตว์ ยี่เท่เกิน โอ้โคตรเท่เลย ชอบผมชอบโหมดนี้ว่ะ เฮ้ยมัน คือใครที่แบบเป็นแฟนดราก้อนบอลนี่บอกเลยว่าแบบฟินสัตว์เลยนะอยู่ในโหมดนี้นะบอกเลยนะฟินโคตร ตามเพื่อนแล้วเราตามเพื่อนครับ เพื่อนจะไปไหน เราไปด้วย เราคือฟรีเซอร์เอ้ยฟรีเซอร์กำลังจะตก เรายังไม่เจอคนเลยนายปาพลังใส่ใคร เราอยู่ในวงอยู่นอกวง เอ๊ะ What เพื่อนเราต้องไปทางไหนต่อเพื่อน อุ้ยแย่แล้วเราไปผิดทางหรือเปล่าเนี่ยถูกแล้วตามเพื่อนไป วิ่งไป ตอกแตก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  นี่ไฟเซอร์อันนี้น้ำยาอะไรเราอยากรู้ ผมอยากรู้ว่ามันคือน้ำยาอะไรครับขอลองหน่อย ฮะ ฮะ อะไร คือ ได้อะไร ฮะ มันคืออะไรเมื่อกี้ แล้วกินไปเพื่อ ไม่รู้ผมดูไม่ทัน ที่ผมดูไม่ทันนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร วิ่งต่อไป วิ่งเบาๆ เฮียไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่เจอศัตรูเลยนะ เรียกว่าเหงามากเลยอะเล่นโหมดนี้อะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเบจิตาซัง ใช่หรือเปล่าเมื่อกี้ ใช่แล้วเบจิตาซัง นี่ วิ่ง อยู่ไหน เอาตายแล้วเพื่อน นายไม่ให้คิวเราเลยนายเก่งเกินเบอร์ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ติ้ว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  โหแต่แบบ ภาพค่อนข้างโอเคนะขนาดกราฟิกผมปรับไว้ต่ำเนาะจริงๆนะเพราะแบบปรับสูงนี่ไม่ไหวอะเกมนี้กราฟิกสูงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ปรับสูงมันก็ไหวแต่เครื่องจะร้อนเอา เราต้องเล่นแบบไหลลื่นเล่นยาวๆ ครับเราต้องแบบได้เล่นแบบไหลลื่นเล่นยาวๆไป
Airdrop has 30 seconds to arrive.
airdrop เราอยากรู้มากเลยว่า airdrop มันมีอะไรข้างในนะ ไป เฮ้ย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  เมื่อกี้เสียงอะไรเสียงอะไร
Marked a location.
อะไร นี่เหมือนเสียงคนเดินใกล้ๆ อยู่ไหน แล้วผมเปิดอัตตีทำไม No ไม่เป็นไรครูดาวใหม่20
Airdrop is approaching.
วิ โอ้โห เมื่อกี้แต่โคตรเท่เลยกระโดดในแมป ผมจะฟังเสียงภาคว่ะลุงนี้ผมน่าจะโหลดทรัพยากรให้ครบก่อน รีบทำคลิปนะ พวกแก อยู่ไหนกัน เฮ้ย หายไปไหนกันหมดอ่ะ น่าเบื่อ ไปเจอแล้ว เอ้ยเอาดิ เอาดิ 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 โอ้ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เบจิต้าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเจ้าชาย ซาเซย่าได้แค่นี้เหรอเจ้าชาย นี่โคตรปากเจ๋วเลย นี่ปากโคตรเจ๋ว โอเค จะเก็บก่อนหนึ่งมาทำไม เก็บไปเก็บไปมีของอะไรเก็บไป
I got supplies.
อีเพิ่มเป็นเลเวล2เฮ้ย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  อ๋อ นี่นี่ โอ้ฟิเซอร์มันยิงพลังแบบเป็นแบบ ชิ่งๆนะมันแรงนะฟิเซอร์ยิงแต่ว่ามันยิงช้านะแล้วก็มันยิงแบบถี่ไม่ได้นะ นี่เองนะ ผมอยากเห็น skill ยิงลำแสงอันนี้อ่ะหาศัตรูก่อน เราต้องหาศัตรูก่อนนะศัตรูที่คู่ควรแก่การฆ่า ไปครับ หาศัตรูที่คู่ควรแก่การฆ่านะ
Airdrop has 30 seconds to arrive.
อ่าฮะโอ้โหมีน้ำด้วย น้ำไหลโคตรเท่ เอ็งก็เท่เกิน เฮ้ยมีแหวนด้วยแหวนทำอะไรได้ยังไม่ได้อ่าน ผมยังไม่เจออะไรเลยนะ คือผมฆ่าไปคนเดียวเองนะเหลือ10 คนแล้วเราจะแชมป์หรือเปล่าเกมนี้เราจะได้ซูเปอร์ดราก้อนบอลหรือเปล่า
Airdrop is approaching.
airdrop มีอะไรบ้างผมอยากรู้ตอนนี้ อ๋อก็เป็นของปกติเนาะ มันก็จะมีแบบเมฆสีทองให้เราขี่ ผิดหวังผิดหวังมากผิดหวังผิดหวังจริงๆ โอเค ไม่เจอคนเลยนะ อันน่าฮะมีคนเปิดกล่องแถวนี้ มาให้ฟิสเซอร์ฆ่าซะ พวกเจ้าไม่มีทางรอดได้ ตายอีกแล้ว เพื่อน นายเก่งเกินไปแล้ว ให้เราฆ่าบ้างดิ เย้พวกชาวไซย่า นี่ถ้าไม่ให้เราฆ่า เราจะฆ่าพวกมึงนะ เรามีพลัง มีลำแสงนะ เรามีพลังลำแสงนะ เอาแล้ว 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 โอ้ ตาย โอ
Airdrop has 30 seconds to arrive.
้ อะไร อิยิงใส่บ้าน เริ่มทำร้ายบ้านเมือง ไม่ยิงแล้วคน เฮ้ย มีชาร์จ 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 เฮ้ย มันบิน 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 มัน บิน
Defend the mark.
โดด ทำไม
Watch out!
เฮ้ย โดด มาหาเขาดิ
Watch out!
มัน เป็นแสน
Watch out!
อยู่ไหน ลงมา ลงมา ไม่ลงมา ขึ้นไปหาเอง ตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้ออยู่ไหน
Airdrop is approaching.
เฮ้ย หาย
Form up on me.
เงี้ยอยู่ไหน ไอ้พวกชาวไซย่า ชาวไซย่า
มาช่วยกันดิเพื่อน มาช่วยกันดิ
เฮ้ยเพื่อนเปิดไมค์อะไร ไม่ฟัง เรากำลังอิน ไม่สนอะไรทั้งนั้น ย่ำกระหม่อม โดดทำไม มือไปโดนอีกแล้ว ปุ่มมันเล็กเหลือเกิน อยู่ไหนกัน ผมไม่มีที่บินแล้ว ไม่มีที่บินแล้ว ที่บินหมด ไม่นะ ไม่นะ คนเหลือแค่2คนเท่านั้น 2 ต่อ 2 พอเราตายไปแล้ว2คน ฝั่งนู้นต้องตึงแน่นอนเลย เราต้องจัดการเขาให้ได้ เพื่อบ้านเมือง แต่ฟิเซอร์เป็นตัวโกงไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรศึกประชันพลังก็ถือว่าเป็นตัวดีอยู่ ถือว่าช่วยแล้วกัน อ๋อ ไม่เจอคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เจอคน วงอยู่ทางนี้ วงเริ่มเล็กแล้ว เอาแล้วล่ะ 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 เดี๋ยว วิ่งไปอยากเจอคนนะเราอยากยิงพลังแล้ว ผมอยากยิงพลังแล้วทุกคน ส่องหน่อยส่องหน่อยไม่มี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  ไม่มี ผมพร้อมชาร์จแล้วผมพร้อมแบบ พร้อมจะเป็นแชมเปี้ยน พร้อมจะเป็นแชมเปี้ยนแล้ว เฮ้ยเอาแล้ว นี่ เอาดิ ยิงไปก่อน นี่ชาร์จใหญ่ขึ้น อยู่ไหน นี่ ออกมา นี่เอาดิเอาดิ นี่อุ๊บย่ำ ตูม นี่เจ็บเจ็บไปดิโอ้ผมตาย โอ้เหลือเลือดเหลือนิดเดียว โอ้ได้ที่3โอ้เลือดเขาเหลือนิดเดียวครับ โอ้ผมกากเองแหละ มันเล่นยากจริงนะหมวดนี้จริงๆนะ แหม ต้องยิงพลังอะไรอย่างงี้นะผมยังไม่เซียนเกม PUBG ด้วยนะแต่ว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆผมอาจจะเซียนก็ได้ใครจะไปรู้ นี่เฮ้ยหมวดจะอันดับ เฮ้ย ที่มันเทพเจ้ามังกร มันน่าสนใจ น่าสนใจมากๆแล้วนี่มีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างอุ้ยอะไรเนี่ยคำถามสุดสนุกมีคำถามด้วย มีตอบคำถามด้วยเหรอ ยัดเคกิจกรรม collab โอ้มี skin มีนู่นนี่นั่น ยัดเคมีจานดับด้วย โอ้สุดยอด แล้วกิจกรรมก็ใหญ่จริงนะ โอ้อีเวนต์เขาสุดยอดจริงว่ะ ทำมาดีทำมาดีทำมาดีนะก็ สมราคานะสมชื่อเกม PUBG Mobile เกม Battle Royale อันดับหนึ่งนะ แต่ก็เป็นไงกันบ้างนะผมก็บอกเลยว่าเป็นหมวดที่ ใครที่ชอบดราก้อนบอลนี่บอกเลยว่าฟินสุดๆฟินสุดๆเปิดให้เล่นฟรีไม่เสียตังค์สักบาทแถมยังมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเข้าร่วมกิจกรรม บอกเลยนะว่ามีโอกาสได้ลุ้นกันทุกคนลุ้นกิจกรรมได้ทุกคนนะครับผมไม่มีข้อแม้ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมเล่นกิจกรรมนี้ได้ทุกคนนะครับผมก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผมแค่ทุกคนเข้าไปเล่นนะลุ้นรับโทรศัพท์มือถือนะครับผมไอเทมสุด limited ของ PUBG Mobile คีย์บอร์ด gaming นะครับผมก็บอกแล้วและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะแค่กดลิงก์ด้านล่างนี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็คลิปวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมทาง PUBG Mobile นะครับผมก็เรียกว่า เป็นเกมที่ Battle Royale อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเกมดีทุกอย่างนะครับผมซึ่งผมว่าหลังๆเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยผมว่าจะฝึกเล่นเกมนี้ยาวๆเหมือนกันนะผมค่อนข้างสนุกนะก็ค่อนข้างสนุกแล้วที่ผมเนี่ยค่อนข้างเป็นคอ Battle Royale เหมือนกันแต่ว่าเป็นแนวแบบเล่นในคอมนะก็เป็นแนวแบบเล่นเกมในคอมก็ไม่คิดว่าในมือถือมันจะมีแบบ X กับ Dragon Ball ด้วยนะเรียกว่าแบบสุดยอดจริงสุดยอดจริงสำหรับ PUBG Mobile นะครับวันนี้ก็ PUBG Mobile X Dragon Ball ร่วมกับ Bilimili นะครับผมตอนนี้ก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับผมเวลาก็มีจำกัดนะรีบไปเล่นกันเลยนะคลิปวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะก็บอกนะนี้ว่า ขอลาไปก่อนเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนลาไปนะครับทีนี้บอกเลยว่าใครที่อยากจะ add เพื่อนผมใน PUBG นะ add มาได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าผมชวนผมเล่นได้ตลอดนะ ถ้าผม on เกมเมื่อไหร่ก็คือชวนเล่นได้เลยนะครับผมเดี๋ยว UID ตามนี้นะบอกได้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่า อยากมีเพื่อนเล่นอยู่เหมือนกันแล้วตอนนี้อยากมีคนมาสอนเล่นนะครับผมก็ใครที่แบบ คิดว่าตัวเองแบบค่อนข้างเซียน PUBG Mobile แล้วก็แบบมาสอนผมเล่นได้นะครับผมก็ผมว่าอยากจะฝึกเล่นยาวๆเหมือนกันอาจจะ stream เกมนี้นะครับผมอาจจะ stream ลงในช่อง YouTube นะครับผมส่วนคนที่ดูใน Bilibili นะครับก็สามารถมาติดตามผมที่ช่อง YouTube YT Bank Bank ได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็แถวบ้านผมก็ฝนตกด้วยนะ ก็เรียกว่าไม่รู้บ้านทุกคนจะฝนตกหรือเปล่าตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ